สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ยื่นฟ้อง 7 กกต.จัดเลือกตั้งโดยทุจริตกลั่นแกล้ง เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม นายยงยุทธ เสาแก้วสถิต อาชีพทนายความได้ยื่นฟ้องนายอิทธิพร บุญประคอง กับพวกรวม 7 คนในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ กระทำการในฐานะเจ้าพนักงานของรัฐ โดยทุจริตเจตนา ร่วมกันออกประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2566 โดยคำฟ้องระบุว่า โจทก์เป็นหนึ่งในจำนวนคนไทยหลายหมื่นที่ลงคะแนนเสียงเลือกผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และแบบบัญชีรายชื่อ เขต 8 มีนบุรี กรุงเทพมหานคร สังกัดพรรคก้าวไกล เช่นเดียวกับประชาชนชาวไทยผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งทั่วประเทศที่เลือกผู้สมัครและพรรคก้าวไกล รวมมากกว่า 14 ล้านคน เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 66 โดยคาดหวังว่าพรรคก้าวไกลจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และได้นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรค ซึ่งมีความรู้ความสามารถเหมาะสมที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศไทยคนต่อไป โจทก์จึงเป็นผู้มีส่วนได้เสียในคดีนี้ จำเลยที่ 1 เป็นเจ้าพนักงานของรัฐ ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการการเลือกตั้ง ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายหลายฉบับ เช่น ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 ตามพรป.ว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง พ.ศ. 2560 ตามพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 มีหน้าที่กำกับดูแลในความรับผิดชอบของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และของคณะกรรมการการเลือกตั้งให้เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ จำเลยที่ 2 ถึง 6 เป็นกรรมการการเลือกตั้งโดยมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายหลายฉบับเช่นเดียวกับจำเลยที่ 1 2 เป็นเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และนายทะเบียนพรรคการเมือง มีหน้าที่กำกับดูแลงานโดยทั่วไปงานธุรการของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบประกาศและมติของคณะกรรมการการเลือกตั้ง งานในหน้าที่นายทะเบียนพรรคการเมืองกำกับดูแลพรรคการเมือง การดำเนินกิจการของพรรคการเมือง โดยจำเลยที่ 7 ขึ้นการบังคับบัญชากับจำเลยที่ 1 ระหว่างวันที่ 31 มกราคม 2566 ต่อเนื่องถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 เวลากลางวันและเวลากลางคืน วันเวลาใดไม่ปรากฏชัด จำเลยทั้ง 7 ได้บังอาจกระทำผิดเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ กระทำการในฐานะเจ้าพนักงานของรัฐ โดยทุจริตเจตนา ร่วมกันออกประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง สส พ.ศ. 2566 ในหนังสือราชกิจจานุเบกษา โดยจำเลยที่ 1 เป็นผู้ลงนามในประกาศดังกล่าวกำหนดวันรับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อตลอดจนรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยจำเลยทั้ง 7 โดยทุจริตเจตนาร่วมกันแบ่งเขตเลือกตั้งทั่วประเทศออกแบบบัตรเลือกตั้งทั้งการเลือกสสทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อให้แตกต่างจากการเลือกตั้งหลายๆครั้งที่ผ่านมาพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินกว่าจำนวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมากกว่า 7 ล้านใบทำให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสตลอดจนประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งทั่วประเทศไม่เข้าใจหรือสับสนวุ่นวายรวมทั้งออกระเบียบประกาศต่างๆในลักษณะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยให้พรรครัฐบาลเดิมชนะการเลือกตั้งและได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหรือเป็นรัฐบาลสมัยที่ 2 จำเลยทั้ง 7 ก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าก่อนการเลือกตั้งประชาชนนิยมฝ่ายรัฐบาลน้อยกว่าฝ่ายค้านโดยก่อนขณะหรือหลังรับสมัครรับเลือกตั้งสสทั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคการเมืองจำเลยทั้ง 7 มีหน้าที่ต้องตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลหรือผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกคนว่าผู้ใดไม่มีคุณสมบัติและหรือขาดคุณสมบัติที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสตามกฎหมายแต่จำเลยทั้ง 7 หาได้ทำตามอำนาจหน้าที่ของพวกตนไม่จนปล่อยล่วงเลยมาจนถึงวันเลือกตั้งทั่วไปคือวันที่ 14 พฤษภาคมมีนายเรืองศักดิ์ลีกิจวัฒนะผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองหนึ่งมายื่นคำร้องต่อจำเลยทั้ง 7 กล่าวหาว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถือหุ้นสื่อไอทีวีจำนวนเพียง 42,000 หุ้นในจำนวนหลายล้านหุ้นจึงอาจหรือขาดคุณสมบัติที่จะเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและต่อมามีผู้ยื่นข้อกล่าวหาในลักษณะเดียวกันอีกหลายคนแต่จำเลยก็ไม่ดำเนินการสืบสวนไต่สวนและวินิจฉัยโดยพลันตามกฎหมายหรือไม่ส่งเรื่องให้ศาลฎีกามีคำสั่งหรือพิพากษาตามกฎหมายซึ่งจำเลยทั้ง 7 ก็ทราบดีว่าคล้ายกับกรณีของนายชาญชัยอิสระเสรารักษ์ผู้สมัครสสนครนายกที่ถูกจำเลยทั้ง 7 เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ต่อมาเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 66 ศาลฎีกามีคำสั่งคืนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งให้แก่นายชาญชัย อิสระเสนารักษ์ ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดนครนายกกรณีถูกกล่าวหาว่านายชาญชัยถือหุ้นสื่อเพียงประมาณ 200 หุ้นในจำนวนหลายล้านหุ้นทั้งโจทก์ได้ส่งหนังสือคัดค้านและชี้แจงให้จำเลยที่ 1 2 ฉบับลงวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 จำเลยทั้ง 7 ได้มีหนังสือด่วนที่สุดไปถึงนายชาญชัยและผู้เกี่ยวข้องแจ้งคำสั่งศาลฎีกาคืนสิทธิ์ให้แก่นายชาญชัยดังกล่าวทั้งนายพิธาเคยเป็นสสมาแล้ว 4 ปีหรือ 1 สมัยจนครบวาระครั้งนี้เป็นการสมัครรับเลือกตั้งเป็นครั้งที่ 2 ของนายพิธาการกระทำของจำเลยทั้ง 7 ดังกล่าวข้างต้นที่ไม่รีบดำเนินการสืบสวนไต่สวนวินิจฉัยหรือส่งศาลฎีกามีคำสั่งหรือคำพิพากษาต่อไปตามกฎหมายกรณีที่นายพิธาถูกร้องเรียนดังกล่าวจึงเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตทำให้บุคคลอื่นคือโจทก์หรือนายพิธาได้รับความเสียหายจำเลยทั้ง 7 ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานของรัฐกระทำการในฐานะเจ้าพนักงานของรัฐโดยทุจริตเจตนาร่วมกันก่อนประกาศผลการเลือกตั้งสสจำเลยทั้ง 7 มีพฤติกรรมที่น่าเคลือบแคลงสงสัยหลายประการเช่นประกาศผลการเลือกตั้งได้ช้ากว่าที่ควรจำเลยทั้ง 7 ปฏิเสธไม่รับความช่วยเหลือจากหน่วยหรือองค์กรเอกชนและไม่เลือกใช้การสื่อสารที่ทันยุคทันสมัยแต่อย่างใดโดยผลการเลือกตั้งสสเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมปรากฏประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งมากกว่า 14 ล้านคนรวมทั้งโจทก์ด้วยเลือกพรรคก้าวไกลจนพรรคก้าวไกลได้สสมากเป็นอันดับหนึ่งคือจำนวน 151 คนโดยโจทก์และผู้ลงคะแนนเสียงเลือกนายพิธาและพรรคก้าวไกลเหตุเพราะเห็นว่านายพิธาเป็นคนมีความรู้ความสามารถสูงเหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีโดยมุ่งหวังจะให้พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปแต่จำเลยทั้ง 7 โดยทุจริตเจตนาร่วมกันกลั่นแกล้งนายพิธาโดยการประชุมวินิจฉัยลงมติหรือมีความเห็นร่วมกันส่งเรื่องที่นายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลถูกร้องเรียนว่าถือหุ้นสื่อไอทีวีต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลการเมืองอย่างเร่งรีบเพื่อให้วินิจฉัยว่านายพิธาไม่มีคุณสมบัติและหรือขาดคุณสมบัติที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเพราะถือหุ้นสื่อและขอให้เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง โดยจำเลยทั้ง 7 มิได้ดำเนินการสืบสวนไต่สวนและวินิจฉัยให้ละเอียดรอบคอบเสียก่อน ตามอำนาจหน้าที่หรือตามขั้นตอนของกฎหมายแต่อย่างใด อันเป็นการดำเนินการก่อนหรือขณะวันโหวตเลือกนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 เพื่อลดความน่าเชื่อถือของนายพิธาและพรรคก้าวไกล ต่อสมาชิกรัฐสภาทั้งที่นายพิธาเป็นสสมาจนครบ 1 สมัยหรือ 4 ปีแล้ว ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีผู้ใดร้องคัดค้านแต่อย่างใด จึงเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตทำให้บุคคลอื่นคือโจทก์และหรือนายพิธาได้รับความเสียหายเหตุเกิดที่แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง มีคำสั่งให้รับคดีไว้เพื่อตรวจฟ้อง ให้นัดฟังคำสั่งหรือคำพิพากษาวันที่ 8 สิงหาคม เวลา 9:30 น.ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ